เคล็ดลับดูแลผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสไร้สิว ดูมีออร่า สุขภาพดี ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ คือการล้างหน้าของเราให้สะอาด และเลือกใช้โฟมล้างหน้าที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานะครับ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและลดการอุดตันจนทำให้เกิดสิว และไม่ทำให้ผิวเราแห้งกร้าน รวมถึงการบำรุงอ่อนๆนะครับ ซึ่งมันมีโฟมล้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ ที่เตอร์คิดว่ามันตอบโจทย์มาก คือนี่เลยครับ พี พอลล่า Facial Foam ผลิตและควบคุมภายใต้แพทย์ผิวหนัง รวมถึงรางวัลการันตีอย่าง Best Product of 2021 เป็นโฟมล้างหน้าตัวหนึ่งที่เตอร์รู้สึกว่ามันอ่อนโยนมาก ล้างหน้าได้สะอาด แถมผิวไม่ระคายเคือง หลังจากที่เตอร์ใช้ไปสักพักนะครับ เตอร์รู้สึกว่าหน้าเตอร์ขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวแข็งแรงขึ้น และไม่แพ้ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับ ตัวโฟมล้างหน้านะครับ สีจะขุ่นๆแบบนี้นะครับ กลิ่นโฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับ กลิ่นจะค่อนข้างเบาบางมากๆ กลิ่นจะหอมเหมือน ชาเขียวนะครับ แล้วก็มีความหอมของดอกไม้นิดๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับผมน่าจะมาจากส่วนผสมชูโรงของเขานะครับ อย่างเช่น ชะเอม ใบชาเขียว แล้วก็ดอกกุหลาบนะครับ หน้าเสร็จนะครับผมรู้สึกสดชื่นมาก แถมหน้าไม่เอียดอีกต่างหากนะครับ และที่สำคัญมากๆเลย หน้ายังคงความชุ่มชื้นอยู่อีกต่างหากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวและอ่อนโยนไม่มีแอลกอฮอล์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Page p.paula Clinic นะครับผมเดี๋ยวเตอร์จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย